เอ๋คะหลังจากการทำโครงหน้ามักจะมีปัญหากรามค้างพูดไม่ชัดใช่ไหมคะ
ความจริงก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอกรามค้าง แต่หลังจากการผ่าตัดโครงหน้า เช่นกรามคางโหนกแก้ม มีโอกาสที่ข้อต่อขากรรไกรจะตึงหรือว่าเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่ในช่วงแรกๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติจากสาเหตุเหล่านี้ สาเหตุที่บางคนอ้าปากไม่สุดหลังผ่า หนึ่ง กล้ามเนื้อบดเคี้ยวค่ะ เกร็ง หลังกรามถูกเล็มหรือว่าตัดออกเนี่ยกล้ามเนื้อที่เคยเกาะอยู่เนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวค่ะ อาจจะทำให้ขยับได้ไม่เต็มที่ในช่วงแรก อ้าปากแล้วรู้สึกตึง หรือว่าอ้าปากแล้วค้างไว้แป๊บนึงถึงจะหุบได้อะไรเงี้ย มันคืออาการบวมแล้วก็อาการเป็นพังผืดค่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกจะมีอาการบวมเนื้อเยื่อแข็งๆ เพราะมันกำลังอยู่ใน healing process ทำให้การอ้าปากเนี่ยกว้างไม่ได้เต็มที่ แล้วก็ดูไม่ได้ปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าใครทำกับ เอ เอ จะมีคลิปให้เลยว่าต้องบริหารปากยังไงต้องดูแลยังไง ครบหนึ่งเดือนทุกคนอ้าปากยัดสามนิ้วได้หมด ทุกคนสามารถไปหาหมอฟันได้หมดค่ะ ถ้าใครไม่ได้รับการแนะนำที่ถูกต้องก็อาจจะทำให้มีปัญหาค้างไปนานๆเลยค่ะ การอ้าปากกว้างไม่ได้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นถ้ากายภาพถูกหลักนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำกายภาพข้อต่อหรือว่าขากรรไกรตามหลักที่ถูกต้องก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ค่ะ บางเคสเนี่ยถ้าไม่ยอมฝึกกายบริหารปากเลยอะข้อต่ออาจจะติดแข็งเกิดเป็นขากรรไกรเคลื่อนไหวจำกัดเพราะว่ามีพังผืดไปเกาะล็อกไว้เลยค่ะ ถัดมาก็คือข้อต่อขากรรไกรไม่แข็งแรง ถ้าใครก็ตามที่มีปัญหาที่เรียกว่า ที เอ็ม จี อยู่แล้ว ก็คือชอบมีเสียงกึกกักกึกกัก อันนี้จะไม่หายจากการผ่าตัดแค่โครงหน้านะคะ หลังผ่าตัดอาจจะรู้สึกเหมือนอาการหนักขึ้นได้ในช่วงแรก เพราะมันมีกล้ามเนื้อหรือว่าพังผืดที่มันแข็ง แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดตรงนี้มันหายอ่ะ มันก็จะกลับมากรอบแกรบเท่าเดิม อันนี้เอ๋พูดเรื่องโครงหน้าไม่ใช่ขากรรไกรนะทุกคน วิธีการป้องกันหรือว่าการดูแลค่ะ ทำกายภาพของ อาร์ อี เอ โอ ยู การยัดนิ้ว การใช้ไม้ต่างๆ ตามคลิปที่เอได้ส่งให้คนที่ทำกับเอไปนะคะ หลังผ่าตัดต้องทำยังไงบ้างก็คือทำตามคลิปและกระดาษที่เราให้ไปแนะนำเลยค่ะ อาจจะมีการนวดคลายกล้ามเนื้อบ้างแบบนี้ทำให้มันไม่เกร็งนะคะ ประคบอุ่น ครบวันที่เจ็ด ประคบอุ่นตรงนี้ถัดไปเลยค่ะ สองเดือน แล้วก็ต้องอ้าปากจะต้องยัดสามนิ้ว ได้ตอนครบหนึ่งเดือนค่ะ สรุปการทำโครงหน้าแล้วอ้าปากไม่ได้ปากค้างไม่จริงค่ะ ถ้าจะจริงก็แค่ช่วงแรกๆในบางคนเท่านั้นที่เพราะว่ามันบวมจากกล้ามเนื้อยังไม่ปรับตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะกลับมาใช้งานหน้าได้ตามปกติภายในหนึ่งเดือน แล้วก็หายสนิทภายใน สามถึงหก เดือนค่ะ แต่ว่าน่าจะยุบเข้าที่แล้วก็เห็นกรอบหน้าใหม่จากการทำโครงหน้าก็คือหนึ่งปีนะคะทุกคน